สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับอัปเดตพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิมนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ อัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิมนะคะ ตอนนี้ค่ะพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิม ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน พายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกตามแนวชายฝั่งของจีนค่ะ และคาดว่าในวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบน และจะอ่อนกำลังลงนะคะ เป็นพายุโซนร้อน พายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ พายุโซนร้อนตาลิมนะคะ ก็จะเคลื่อนเข้าฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงบ่ายค่ะ ทำให้เช้านี้มีฝนตกด้านรับมรสุมในภาคเหนือ ภาคใต้ และในช่วงบ่ายค่ำฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาคค่ะ โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ฝนก็จะมาช่วงดึกๆนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมาก บางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางอยู่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และจันทบุรี ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ ตอนนี้นะคะขอย้ำค่ะ โมเดลมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พายุทุกลูกยังไม่เข้าไทยค่ะ แต่ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นทุกภาค โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนบน และด้านรับลมมรสุมนะคะ ในภาคต่างๆ ในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ทั้งพายุและหย่อมโลค่ะ เกิดใกล้ๆกันหลายลูกนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นฟูจิวาระเอฟเฟกต์ค่ะ พายุดึงดูดกันนะคะ ทำให้มีการคาดเดาเส้นทางยากค่ะ แต่ยังไงนะคะ ฝนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ เตรียมรับมือนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย